อย่าแล่ร้ายลูก
อะไรหยอกมัน
มันหายมันห่อเมื่อยละฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มันเมื่อยละฮะ
เอ๊ะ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 
มึงนั่งมึงรู้มันสิแล่นบ่
เอาโม
อย่าแล่ร้ายลูกมันเมื่อยละ
พ่อพ่ออีพ่อสาวแล้ว พ่อพ่อสาวหายใจแล้ว
บึ้ง
ลงมานั่งไปลูก พี่
มาไปหาหมอแตก เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย อะไร
เป็นอะไรอาการมื้อนี่บ่ได้ยินเสียงสาวเลยบ่
อืม มันเอาเลยไปทางไกล น่ะ แม่ลูก น่ะ น่ะ น่ะไปบ่ได้เลยว่าน่ะน่ะ
มึงดูนะความดื้อน่ะ
น่ะน่ะ น่ะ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  น่ะ
ข้านยังไปข้านนั่นน่ะ
หัวบึงเงาเลยแม่
<laughs>
โอ้ยอยากเลยกูอยากเลยกูกูอยากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม หยอกเงา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> อีหยังหัวข้านเบิ่งเงาเจ้าของ
โอ้แต่เวนค่ำเนาะ มียังคือคืนอยู่ดอก
พอละอียายา ให้มันคานผู้เดียวมันน่ะ
มึงอย่าไล่มันอีก
มันเมื่อยแล้วมันเป็นหอบนะ
เดี๋ยวผมสอนอีกสามสัปดาห์แล้วผมสอบเลยนะ คุณมาสอน
เอาไปโลดบ่บ่ม่วนแล้วบัดนี้ จะอยากเบิ่งซองได้ก็ไปโลด
ได้ค่ะวันอาทิตย์ดีกว่าค่ะ
เอา
โอเคผมจดเลยนะ
คิดว่า
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์ อาจารย์คะ
ว่าไงแก้ว มีอะไรหรือเปล่า
อาจารย์จะให้ confirm อาจารย์กัสมะเลยไหมคะ
ผลเลยเป็นกองนี้กราบอกสามี
อีว่าบ่ฟัง
งามๆได้เงินมาวันที่สิบหก สิบเจ็ด
มีของมาส่งให้คุณอิงดาวครับ
อีคือเป็นอะ มึงเป็นยังอะนะอีไพ่เสียบเล็บอยู่ในมึงอะนะ
อะไรที่เธอเคยท้าฉันไว้ อีกไม่นานเธอได้เห็นแน่
กลัวตายซะ
ตายแล้ว
แก กา
หนาวพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหนาว
อาจารย์กัสมะ
สวัสดีครับ คือ ผมจะมาฟัง
ฟังว่า
ก็ฟังว่า จะให้ผมมาสอนให้เมื่อไหร่ จริงๆก็รู้อยู่แล้วล่ะครับ อาทิตย์หน้า เวลาเดิมแล้วก็ ตึกเดิม
ค่ะ แล้วนี่ อาจารย์มาทำธุระแถวนี้เหรอคะ
อ๋อเปล่าแล้วครับ ผมผ่านมาแล้วก็ กะว่าจะมาหาอาจารย์เมธาคุยเรื่องการสอนนี่แหละครับ
อ๋อ อาจารย์เมธาอยู่บนตึก
วันยกรถ
เชิญเลยค่ะ
ก็ไม่ต้องเจอแล้วสิครับ รู้หมดแล้ว
อ๋อ ค่ะ ไม่ต้องแล้ว
ถ้าอย่างนั้น คุณแก้วมีเวลาสัก ชั่วโมงไหมครับ
ทำไมเหรอคะ
ผม อยากเดินดูมหาวิทยาลัยให้ทั่วๆเลยครับ
อยากดูมหาวิทยาลัยให้ทั่ว
ก็ให้ทั่วๆไปเลย
ๆแน่ใจนะคะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวอาจารย์ไปทางนั้นนะคะ ถนนเป็นวงกลมค่ะ
ผมไปไม่ถูกหรอกครับ ไปไม่ถูกจริง
ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะพาไปเอง เพราะไม่อย่างนั้น เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาอีก แล้วก็มาอีก ไม่เป็นอันทำอะไรกันพอดีค่ะ
ๆโกรธไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ งั้น ไปรถผมนะ
ก็ต้องอย่างนั้นสิคะ จะมีรถที่ไหนล่ะ
ไปครับ รถผมอยู่ทางนู้น ขอโทษนะครับ ครับ คุณแก้ว คือผมขอโทษนะครับ อย่าโกรธผมเลยนะ
ค่ะ
ผมมีเรื่องด่วนต้องรีบไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อย่าโกรธผมนะ
ไม่ค่ะ เชิญอาจารย์เถอะค่ะ กลับรถเมล์อีกแล้วสิเรา
แก้ว ใครอ่ะ
ไหน
ก็ผู้ชายคนนั้นไง เห็นยืนคุยกันตั้งนานเนี่ย
โอ๊ยเขามาถามทางเฉย
ไปไหนหรอ
ตึกศิลปกรรม
อ้าวตึกศิลปกรรมก็อยู่ทางนี้ แล้วทำไมแกชี้ไปทางนู้นวะ
โอ๊ ยหลอกกลับบ้านหมด
เกิดเรื่องอะไรขึ้นหลิน
ขึ้นมาเอามาดูหาใจไปเจ้าอยู่ นั่งเล่นคนเดียว
ที่ผ่านมา ฉันอยู่ข้างเมียมาตลอด ฉันอาจเป็นเมียที่ไม่ดีนะ ฉันทำทุกอย่างสุดความสามารถแล้ว ฉันขอไปทำหน้าที่แม่ที่ดีบ้างนะเฮีย
เดี๋ยวไอ้ พอห้องนะ
หาแต่ดี
เร็วเร็ว
ลอย
เท่าแก
หัวไอ้ปี
จ้ะ
มันบ่มักชื่ออีกิดอก
ว่า
บ่มากบ่ชื่อกินะเอาชื่ออะไรซะนะ
ร้อย
เปลี่ยนเป็นชื่อหยังแม่
ร้อยร้อย
มันบ่เปลี่ยนค่ะ
ร้อย
ล่าสุด
ผมนี่แอบช็อกเหมือนกันนะครับ
พูด
เพราะในโลกนี้เนี่ย
บ่แม่
เฮ้อ
เปลี่ยนเป็นชื่อหยังซะนะ
น้าน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่พูด
ชื่ออีร้อย
อีลอยหึงบ่เอานะ
ชื่ออีนาง
อีนางหึงบ่เอานะ
อีดูเตอร์
ชื่อแนวใด
ยูเตอร์
แค่คุณน้าทน
ขอขอคิดชื่อใหม่ก็เด้อสนะคันบ่มักยูกิ
ชัดเจนแล้วนะครับ
ยูกะ
อานิจาเป็นหัว
บ่ขอชื่อเล่นมาเลย
กลับบ้านตอนนี้ก็ยังไม่ต้องกลับ
คิดหาชื่อใหม่ก่อนพี่น้อง
มา
เอฟ ซี ว่า
เรื่องนี้
จะเอาสื่อยังดีพี่น้อง
เอาบ่ย
คอมเมนต์กันเข้ามาดูพี่น้องสื่อแท้เธอยังว่ามีแล้วน้องอลิสาเว้าสื่อเล่นนี่นะพี่น้อง เอิ้นมันบ่ยอมหันมันยังเอิ้นว่าสิเปลี่ยนสื่อให้ ก็สื่อยังดี
ร้อย
ยูกิก็น่าหักแล้วนะ
ร้อยร้อย โอ้โหนะ
คือได้คือเก่าเขา
เนาะ สื่อเก่านี่แหละ
กี้
โอ้ยผู้บ่มักชื่อก็มี
กี้กะกี้กะ
ใส่ชื่อใหม่
ยูกิ ยูกิเอ้ย ไล
เราจะไม่ทิ้งว่าไปจะไม่หาใครเหมือนพวกอีได้ไหม
มามาไปลงไปนอนไป
งานเสร็จแล้ว
าง
ไปลงนอนไป
จางจางมา อย่าเฮ็ด
ยางยางยาง เราโลกโลก ฮะพอโลกแล้วล่ะ เอาเร็วลงพอเร็ว เร็ว เร็ว
ไปลงลงลง ลง
บายบาย
ไป
บายบาย
ไปครับลง ไป
คิดดู น่ากลัวกันเลยโห บางคนเนี่ย
ลงเลยพี่น้อง กำลังอินกับนางพี่น้องเอ้ยสองเถา
อืม อืม เอาเบอร์มันเอาเบอร์มันให้บักมันหยัง เผื่อคนที่นี่แหละ
อินว่าสั่นพี่น้องกับนางผัว
เอออี